กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยผมวันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้เป็นคลิปข่าว news นะผมบวกกับพูดไปเรื่อยนะผมนะก็ข่าว news ก็จะมีข่าวของเมนยูผมเนาะยังไม่บอกนะยังไม่ spoil นะครับผมแต่ว่ามันก็จะมีพูดไปเรื่อยผมมันเป็นเรื่องของยูโรนั่นแหละนะครับผมตอนนี้ได้ทีมที่เข้ารอบ16 ทีมแล้วนะครับผมแล้ววันนี้เราก็จะมาเขาเรียกว่าวิเคราะห์ทุกคู่เลยแต่ว่าไม่ได้แบบวิเคราะห์แบบว่าเหมือนเป็นคุยก่อนเกมนะก็คือแบบว่าเล็กวิเคราะห์เล็กน้อยแล้วก็ฟันธงมาดูว่าผมจะแม่นไหมนะครับต้องบอกก่อนว่าผมมาค่อนข้างแม่นนะคุณผู้ชมจริงๆนะผมไม่ได้โม้นะคุณผู้ชมมันผมแม่นจริงมันมีครั้งหนึ่งอะ ที่เพิ่งผ่านมาคุณผู้ชมไอยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เชลซีชิงกับแมนซีอะคือผมไม่ได้อาจจะไม่ได้แบบว่าถ่ายคลิปหรือถ่ายผมจำไม่ได้นะแต่ว่า ถ้าสมมติไม่ถ่ายคุณผู้ชมก็ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ว่าผมแบบว่าแม่นอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าผมมาเดาไว้ว่าเชลซีจะชิงกับแมนซีแล้วเชลซีเป็นแชมป์ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะผมคุณผู้ชมแต่ว่าถึงคุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อก็ได้ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเนี่ยครั้งนี้ผมจะโชว์ให้เห็นเลยว่าผมแม่นแค่ไหนนะครับผมโอเคเราเริ่มที่ข่าว news กันก่อนนะครับผมข่าววันนี้นะครับผมมีเริ่มจากข่าวของป็อกบาก่อนแล้วกันนะครับผมก็คือเมื่อวานนะครับใช่คือเอาจริงหลายวันแล้วนะน่าจะแบบเมื่อวานซืนในประมาณนี้คุณผู้ชมก็เป็นไซมอนสโตนนะครับ นักข่าว tier หนึ่งของแมนยูแบบว่าถ้าสมมุติแบบว่าฟาบริซิโอ โรมาโน่คือแบบว่า God of Transfer ของเราทั้งหมดใช่ป่ะไซมอนสโตนเนี่ยคือเป็นแบบว่า God ของฝั่งแมนยูนะครับผมใช่ก็คือข่าวแมนยูทั้งหมดก็คือไซมอนสโตนคือ tier หนึ่งนะครับผมก็ออกมาบอกนะครับผมว่าตอนนี้แมนยูได้ส่งทีมเจรจาสัญญาใหม่กับป็อกบาแล้วนะครับผมใช่แล้วก็ตามมาด้วยโรมาโน่นะครับโรมาโน่ก็พูดเหมือนกันแหละว่าตอนนี้สัญญาป็อกบาอะไรแบบนี้กำลังคุยอยู่นะครับผมก็ต้องดูกันต่อไปสำหรับเรื่องของป็อกบานะครับ แต่ว่าผมชอบนะป็อกบาเพราะผมอยากให้อยู่ต่อนะเพราะว่าผมชอบป็อกบาเนาะใช่ก็อยากให้อยู่ต่อแหละแต่ว่า คือถ้าสมมติเราเสียปอกบาไปแน่นอนว่าเราก็ต้องซื้อกองกลางมาใหม่นะครับใช่ก็คือถ้าสมมติเสียปอกบาไปจริงๆนะคุณผู้ชมฟานเดอเบกอะยังมีอยู่แล้วแต่ต้องดูว่าเราจะมองฟานเดอเบกเป็นตำแหน่งไหนมองฟานเดอเบกเป็นตำแหน่งบรูโน่หรือเป็นตำแหน่งป็อกบาครับถ้าสมมติเรามองฟานเดอเบกเป็นตำแหน่งป็อกบา เราก็ต้องหาเป็นเขาเรียกว่า backup ของบรูโน่แต่ถ้าสมมติเรามองฟานเดอเบกเนี่ยเป็นตำแหน่งของบรูโน่เราก็ต้องหา backup ของป็อกบาไม่ใช่ backup ของป็อกบาเป็นป็อกบาคนใหม่เลยแหละนะครับใช่ถ้าสมมติป็อกบาไปเนาะนะครับแต่ว่าถ้าสมมติป็อกบาไม่ไปเราก็ไม่ต้องซื้อครับผมแล้วก็กลางรับนั่นแหละเหมือนเดิมนะครับผมปีกขวาของหลัง นะครับผมประมาณนี้สำหรับข่าวของป็อกบานะครับผมก็ว่ายังไงเดี๋ยวผมมาดูอัปเดตข่าวให้เรื่อยๆเรื่อยๆนะผมเวลามีข่าวเนาะต่อไปเป็นข่าวของเจดอนซานโชนะผมแน่นอนทุกคนอาจจะเบื่อแล้วว่าโอ้ไม่ได้สักทีอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่า ตอนนี้มีความคืบหน้าขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมมีความคืบหน้าจริงๆนะมันไม่ได้แบบว่าเป็นแบบว่าโดยไซเคิลข่าวอะไรแบบนั้นนะครับคือมันเป็นความคืบหน้าจริงๆครับผมไม่ได้แบบขายฝันนะคุณผู้ชมก็คือว่าตอนนี้คุณผู้ชม มันเริ่มจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยไซมอนสโตนแล้วก็เจมส์ดักเกอร์นะครับผมใช่ก็คือแบบว่าโรมาโน่แล้วก็มีไซมอนสโตนก็คือ BBC เจมส์ดักเกอร์ก็คือสกายสปอร์ตที่หนึ่งทั้งหมดเลยนะครับผมใช่ก็ทั้ง3คนนี้เนี่ยก็ออกมาบอกเหมือนกันผมว่าตอนนี้แมนยูเนี่ยยื่นนะครับผมเป็น Official Bid ครั้งที่2ให้ดอร์ทมุนด์แล้วนะครับใช่ก็เงินเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ72ล้านปอนด์ประมาณนั้นนะคุณผู้ชมใช่ ก็คือแบบว่าใกล้แล้วคุณผู้ชม เงินที่ดอร์ทมุนด์ต้องการเนี่ยรวมๆแล้วเท่าไหร่น่าจะประมาณ80มั้งนะครับใช่ผมจำไม่ได้นะน่าจะประมาณ80นะครับผมใช่ซึ่งตอนนี้มัน72แล้วก็คือใกล้แล้วนะครับไซมอนสโตนเนี่ยเขาใช้คำว่าถึงข้อเสนอเนี้ยน่าจะถูกปฏิเสธแหละเพราะมันไม่ถึงแต่ไซมอนสโตนเขาพูดว่าเขามั่นใจว่าเดี๋ยวนี้จะเกิดขึ้นนะครับใช่ก็คือไซมอนสโตนมั่นใจว่าจะเกิดขึ้นนะผมก็คิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นแหละนะครับใช่เพราะว่าไซมอนสโตนนี่คือแบบว่า tier หนึ่งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะใช่แฟนผีทุกคนต้องติดตามไซมอนสโตนนะครับใช่สำหรับเรื่องแบบว่าตัดซื้อขายเนี่ยนะครับผมมันก็คือเขา official ก่อน official สโมสรนะก็คือไซมอนสโตนนี่แหละนะครับใช่ฉะนั้นแบบว่าถ้าไซมอนสโตนบอกว่ามั่นใจว่าจะได้อะแฟนบอลก็ต้องมั่นใจว่าจะได้ครับใช่เราอย่าแบบว้าวโหว่านู่นนี่นั่นนะผมใช่แบบว่าเราก็ต้องดูไปเรื่อยๆนะผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปว่าเราไม่ต้องเครียดอะเรื่องเนี้ยเรื่องซานโชมันไม่เหมือนตลาดครั้งนี้เราต้องรู้นะเฮ้ยจะได้ไหมอะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องครับเพราะว่าครั้งนี้อย่างที่บอกไปมันตั้งแต่ตอนเริ่มแรกมันเป็นดีลที่ค้างแล้วก็ค่าตัวก็ลดลงทุกอย่างคือแบบว่ามันเข้าทางแมนยูแล้วอะใช่อย่างที่ผมบอกไปว่าเราแค่มันได้เมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับใช่ตอนนี้ก็คืบหน้าขึ้นมาอีกแล้วครับผมก็ต้องดูต่อไปว่ามหากาพย์ซานโชนี้จะจบเมื่อไหร่นะครับผมก็ไม่ได้ฟันธงอะไรนะว่าจะแบบเสร็จวันไหนอะไรแบบนี้แต่ว่าก็เร็วๆนี้แหละวันนี้วันที่24อาจจะ สิ้นเดือนนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นต้นเดือนหน้าประมาณนี้แหละอันนี้ผมเดานะผมไม่ได้ฟันธงเลยนะคุณผู้ชมเนาะแต่ว่าสิ่งที่ผมจะฟันธงก็คือนี่แหละผมยูโรนะครับผมเนาะนี่เป็นไงมีการแบบว่าเชื่อมนะครับผมเนาะ <laughs> เรามากันที่เรื่องของพูดไปเรื่อยนะครับผมรายการพูดไปเรื่อยนะครับผมก็เรามาคุยกันถึงยูโร2020นะครับผมเชียร์ฟุตบอลยูโร2020ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์แอโร่ซองนั้นจัดให้ <laughs> ก็ ยูโรเนี่ยนะคุณผู้ชมตอนนี้ได้เข้ารอบมาถึงรอบ16ทีมแล้วนะครับผมเนาะช่วงแบบว่ารอบแบ่งกลุ่มอะไรเนี่ยมันหลายคู่คุณผู้ชมผมทำไม่ไหวเนาะแต่ว่าอันนี้ผมก็จะมาเขาเรียกว่าฟันธงทุกคู่ในคลิปเดียวนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าผมอาจจะไม่ได้วิเคราะห์อะไรขนาดนั้นนะครับผมใช่ไม่ได้แบบว่าถึงขั้นคุยก่อนเกมนะครับแต่ว่าผมก็จะใช้คำว่าวิเคราะห์เล็กน้อยนะครับผมโอเคทวนกันก่อนว่ามีคู่ไหนกันบ้างนะผมนะคู่แรกเป็นเวลเจอกับเดนมาร์กครับผมคู่ที่2เป็นอิตาลีเจอกับออสเตรียคู่ที่3เป็นเนเธอร์แลนด์เจอกับเช็กนะครับคู่ที่4เป็นเบลเยียมเจอกับโปรตุเกสนะครับผมแล้วก็คู่ที่5เนี่ยเป็นโครเอเชียเจอกับสเปนคู่ที่6เป็นฝรั่งเศสเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมแล้วก็คู่ที่7เป็นอังกฤษเจอกับเยอรมันคู่ที่8เป็นสวีเดนเจอกับยูเครนนะครับผมนี่คือทั้งหมดเนาะ8คู่16ทีม นะครับผมในยูโร 2020 เนาะ มากันที่คู่แรกกันก่อนนะผมเราก็จะไปเริ่มกันที่เวลนะครับผมเวลเนี่ยก็นำทัพมาด้วยนั่นแหละผมพวกแกเรตเบลนะครับผมอารอนแรมซี่เนี่ยแดเนียลเจมส์นะครับผมแล้วก็มีกองกลางโจอัลเลนนะครับแล้วก็มีโจโรดอนนะครับผมจะเป็นกองหลังนะครับผมแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นเนโกวิลเลียมนะครับผมเป็นแบ็กของลิเวอร์พูลนะครับประมาณนี้สำหรับทางด้านของเวลนะผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่อ่ะอาจจะแบบไม่ได้แบบว่า big name อะไรแต่ว่าใช้ได้สำหรับทีมชาติเวลส์นะครับผมส่วนทีมชาติเดนมาร์ก เนี่ยในรอบแรกนี่คือแบบโกงความตายนะคุณผู้ชมก็คือแบบว่าแพ้2นัดแรกแต่ว่ามาชนะรัสเซีย 4-1 แล้วก็เข้ารอบนะครับผมยอมรับเลยในความแบบว่าใจสู้นะผมของเดนมาร์กเนาะคือเดนมาร์กเนี่ยอาจจะแบบว่าเสียความมั่นใจเสียแบบว่าขวัญกำลังใจอะไรไปจากเรื่องของอีริกเซนนะครับที่เขาหมดสติไปเนาะแต่ว่าก็ต้องแบบอย่างที่ผมบอกไปว่าเดนมาร์กเนี่ยสุดยอดมากเลยคุณผู้ชมคือแบบขนาดแบบว่าอีริกเซนเจ็บแต่ว่าแบบอาจจะเพราะอีริกเซนอาการดีขึ้นแล้วทำให้เดนมาร์กเนี่ยมีกำลังใจขึ้นมาแล้วก็คือสู้ครับผมมาเข้ารอบ16ทีมได้นะครับผมนับถือเลยนะคุณผู้ชมเป็นดีเก่งมากๆนะครับเนาะก็ประตูเนี่ยชไมเคิลนะผมกองหลังเนี่ยอาจจะแน่นเลยนะผมก็มีเวสเตอร์การ์ดซิมงเคียคริสเซนเซนนะผมเรารู้จักทุกคนเนาะนะครับแล้วก็ขึ้นไปเนี่ยกองกลางเนี่ยเป็นเดเลนี่ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คู่กับฮอยแบกของสเปอร์นะครับผม เนาะแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยนะครับมีโพเซนยูซุปโพเซนนะผมมีเบสเวดของบาซ่านะครับแล้วก็จะมี ไอที่มาแทนอีกเซนนะคุณผู้ชมที่เก่งๆอ่ะไอ้ดัมสการ์ดอ่ะอันนั้นก็เก่งนะครับใช่สำเดนมาร์กเนาะก็คู่นี้เราฟันธงเลยแล้วกันนะผมคุณผู้ชมคือจริงชื่อชั้นมันค่อนข้างใกล้กันนะฟันธงยากอยู่แต่ว่าผมฟันธงเลยว่าเดนมาร์กเข้ารอบครับผมโอเคไปกันที่คู่ที่2ครับผมอิตาลีเจอกับออสเตรียนะครับพูดถึงอิตาลีกันก่อนครับผมอิตาลีก็ ฟอร์มดีเป็นหนึ่งในทีมที่ฟอร์มดีที่สุดในรายการนี้เลยนะผมใช่เนาะก็ชนะมา3นัดรวดนะผมเนาะยิงไป7ประตูไม่เสียสักประตูเลยถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับอิตาลีนะครับแต่ว่าอาจจะแบบไม่มี big team อยู่ในกลุ่มด้วยแหละนะครับอิตาลีในกลุ่มเนี่ยมีตุรกีสวิตเซอร์แลนด์เวลส์นะครับใช่ซึ่งเขาเป็นเหนือชั้นกว่าทุกทีมเลยนะครับผมใช่ก็ถือว่าฟอร์มดีมากๆเลยครับผมเท่านี้ก็ถือว่าเทพแล้วนะครับสำหรับอิตาลีเนาะ ก็อิตาลีเนี่ยนะครับผู้เล่นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แบบว่าชื่อดังระดับแบบว่าซูเปอร์สตาร์ขนาดนั้นแต่ว่าถือว่าเป็นผู้เล่นที่ดีนะผมนะจินันจิโดนารุม่านะผมนะกองหลังเนี่ยก็แบบนั่นแหละผมบรูชี่คู่กับคีเรนี่นะครับคีเรนี่ไม่รู้น่าจะเจ็บน่าจะไม่รู้ทันหรือเปล่านะครับผมใช่ก็แก่แต่เก่านะสองคนนี้แล้วก็แบบว่าขึ้นมาเนี่ยมีพวกจอร์จินโญ่นะผมมีมาโกเวรตินะครับผมเนาะแล้วก็แบบว่าพวกบาเรล่านิโคโลบาเรล่านะครับผมมีใครอีกอ่ะคุณผู้ชมมีแบบว่า โลคาเตลลี่ใช่ไหมที่ฟอร์มดีๆครับผมที่แบบว่าตอนนี้ยูเวนตุสยื่นซื้อแล้วนะครับผมใช่ถ้าใครดูข่าวของผมนะครับผมที่ผมทำไปเนาะอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบว่าซูเปอร์สตาร์อย่างผมบอกไปแต่ว่าผู้เล่นเขาดีทุกตำแหน่งแล้วก็ตัวจริงกับตัวสำรองเนี่ยเอาจริงค่อนข้างที่จะแบบไม่ต่างกันนะผมหน้าเป้าก็อิมโมบิเล่นะครับคือแบบว่านะครับผมแล้วก็บาเรล่าเนี่ยเป็นแบบ key player เลยนะครับผมใช่ถือว่าสุดยอดครับผมโรโยโซอินซิเย่อะไรอีกนะครับผมก็ถือว่าดีอยู่สำหรับอิตาลีนะครับออสเตรียเนี่ยมีคนที่แบกก็คือเดวิดอลาบานะครับผมใช่ เนาะแต่ว่าเดวิดอาราบาเนี่ยคือด้วยความที่เป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายคุณผู้ชมคือผมไม่รู้ว่าออสเตรียเขาเอาเดวิดอาราบาเล่นตำแหน่งไหนออสเตรียนะที่เจอยูเครนเอาเล่นแบ็กซ้ายนะครับเดี๋ยวลองดูนะที่เจอเนเธอร์แลนด์นะคุณผู้ชมคือถ้าสมมติเอา อาราบาไปเล่นแบ็กซ้ายเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเกิดประโยชน์กับทีมไม่มากนะครับผมเพราะอาราบาเป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดของทีมใช่ไหมผมคิดว่าควรเอาอาราบาไปเล่นเป็นกองกลางมากกว่าเนี่ยอย่างนัดเจอเนเธอร์แลนด์เนี่ยเอาอาราบาไปเล่นเป็นกองหลังนะครับเป็นกองหลังตัวกลางนัดที่เจอกับนอร์ทมาซิโดเนียเนี่ยก็เอา อาราบาเนี่ยเล่นเป็นกองหลังตัวกลางเหมือนกันนะผมฉะนั้นก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะอาจจะใช้ประโยชน์ได้ไม่มากเท่าไหร่นะผมถ้าแบบว่าถ้าแบบไม่ได้เป็นกองกลางเพราะผมไม่รู้ด้วยแหละผมก็แบบว่าไม่ได้ดูออสเตรียขนาดนั้นนะผมใช่แต่ว่าก็เท่าที่ดูก็แน่นอนยังไงก็อิตาลีอยู่แล้วนะครับผมฟันธงว่าอิตาลีเข้ารอบครับผม ไปกันต่อคู่ที่3นะครับผมก็เป็นเนเธอร์แลนด์เจอกับเช็กนะครับเรามาเริ่มกันที่เนเธอร์แลนด์ก่อนนะผมเนเธอร์แลนด์ก็3นัดเนี่ยถือว่าฟอร์มดีมากๆเลยนะครับผมก็ชนะ3นัดด้วยเนาะนัดแรกเนี่ยชนะยูเครนไป 3-2 นัด2ก็ชนะออสเตรีย3ชนะนอร์ทมาซิโดเนียเนาะก็ถือว่าเนเธอร์แลนด์ฟอร์มดีอีกทีมหนึ่งเลยนะครับผมตอนแรกเนี่ยคนคิดว่าเนเธอร์แลนด์อาจจะแบบว่าไม่ดีเนเธอร์แลนด์กับอิตาลีเนี่ยคุณผู้ชมคือเมื่อก่อนอ่ะเป็นแบบว่าทีมใหญ่เลยนะเล่นฟุตบอลโลกอะไรใหญ่ๆเลยแต่พอช่วงหลังเนี่ย2ทีมเนี่ยต้องมองเป็นม้ามืดแหละนะผมไม่ได้แบบมองว่าเป็นทีมใหญ่ลุ้นแชมป์ต้องมองเป็นว่าถ้าจะลุ้นแชมป์ก็ต้องลุ้นแชมป์ในฐานะม้ามืดอะคุณผู้ชมช่วงหลังเนาะสำหรับ2ทีมนี้นะผมไม่แน่ใจอะไรขนาดนั้นนะแต่เท่าที่ผมดูมาเนาะนะครับแต่ว่ากลายเป็น2ทีมเนี่ยฟอร์มดีที่สุดใน ยูโรเลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชมครับเนเธอร์แลนด์นี่ก็แบบว่าฟอร์มดีมากๆเลยนะครับผมเนาะก็ตัวผู้เล่นเนี่ยคุณผู้ชมตอนแรกเนี่ยผมก็แบบว่าหลายคนก็คิดว่าเนเธอร์แลนด์ตัวผู้เล่นไม่ดีนะครับผมแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยดีนะครับ ดีมากๆเลยคุณผู้ชมเนาะเรามาดูตัวผู้เล่นของเนเธอร์แลนด์กันนะครับผมก็มันจะมีแบบว่ากองหลังเนี่ยนะผมมีมาไทเดลิกนะครับผมแล้วก็มีแบบว่าเดฟรายนะครับผมมีทิมเบอร์นะผมมีดาริบินนะครับใช่แต่ว่าถ้าสมมติแบบว่ามีเอาจริงอ่ะถ้าฟันไดไม่เจ็บอ่ะก็จะมีฟันไดอีกนะผมคือกองหลังแน่นมากนะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็ขึ้นไปเนี่ยนะผมกองกลางนี่แบบมีเดรูนเดยองนะครับผม แล้วก็เขาจะใช้ไวนาดุมเป็น playmaker นะสำหรับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับผมแล้วก็ยังมีแบบว่าแบ็กซ้ายเนี่ยก็ฟานเอนโฮนะครับผมของคริสตัลพาเลซแบ็กขวาเนี่ยดุมฟี่นะครับผมใช่เนาะคือบางคนเนี่ยอ่านดุมฟี่ดุมไฟนะครับแต่ว่าถ้าที่ผมไปดูคนเนเธอร์แลนด์จริงๆอ่ะเขาอ่านว่าดุมฟริสนะครับดุมฟริสนะครับผมซึ่งคนไทยเราอ่านดุมฟรีแล้วกันเนาะ <laughs> นะครับแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยก็จะมีเดปายเมฟิสเดปายกับว่าเวกโฮสนะครับผมถือว่าดีนะครับดีทุกตำแหน่งเลยสำหรับเนเธอร์แลนด์นะครับผมก็มาเจอกับทางด้านของเช็คเนี่ยเช็คก็มีพาทริกชิกนะครับผมใช่นะครับผมชิกอยู่กับเช็คนะครับผมแล้วก็เช็คเป็นนักเตะของพาทริกชิกไอ้งงหมดแล้วนะครับผม <laughs> นะครับก็เช็คเนี่ยคุณผู้ชมถือว่าค่อนข้างที่จะฟอร์มก็ใช้ได้นะคุณผู้ชมก็คือแบบว่ามีชนะสกอตแลนด์เสมอโครเอเชียแล้วก็มาแพ้อังกฤษนะครับ สำหรับแปลว่าสาธารณเช็คนะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าพาทริคชิกเนี่ยยิงเยอะนะครับใช่ก็มันไม่ได้แบบเป็นสู้กันแบบว่าดูชื่อชั้นอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมใช่แต่ว่าก็จะมีทีเด็ดที่พาทริคชิกนี่แหละสำหรับว่าทีมชาติเช็คนะครับผมงงหมดเลยนะจะชิกหรือจะเช็คนะครับผมก็สรุปว่าเนเธอร์แลนด์เข้ารอบครับผมฟันธงครับไปกันต่อคู่ที่4ครับผมเป็นเบลเยียมเจอกับโปรตุเกสอันนี้เป็นบิ๊กแมตช์แล้วนะครับผมคุณผู้ชมอาจจะแบบฟันธงเริ่มยากขึ้นแล้วนะครับผมใช่ก็เบลเยียมกันก่อนแล้วกันเนาะเบลเยียมเนี่ยฟอร์มดีครับผมใช่ในรอบแบ่งกลุ่มก็เหมือนกับอิตาลีกับเนเธอร์แลนด์เลยก็คือ9แต้มเต็มนะครับผมก็มีชนะรัสเซียเดนมาร์กแล้วก็ฟินแลนด์นะครับผมเรามาดูตัวผู้เล่นของเบลเยียมกันดีกว่านะครับผมใช่เบลเยียมก็แน่นอนว่าดีอยู่แล้วครับผมประตูก็กูตัวนะครับกองหลังเนี่ยก็จะมีแฟนทองเกนอันเดอร์เวเรลนะครับผมแล้วก็กองกลางเนี่ยมีเดนดงเกอร์มียูริเตเลมันนะครับผมใช่แล้วก็วิงซ้ายเนี่ยเป็นตะกองอาซาวิงขวาเป็นกาสตานเย่กาสตานนี่แหละนะครับผมแล้วก็ ขึ้นไปข้างบนก็แบบมีลูกากูนะครับผมมีดิสเมอร์เทนนะครับผมเนาะมีเอเดนอาซาอีกนะครับผมใช่ก็ถือว่าค่อนข้างดีสำหรับเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับผมใช่มีโทมัสมูริเย่นะถ้าแบบแบ็คนะครับใช่หน้าเป้าเนี่ยก็มีเบนเทเก้มีมิชี่บาชูยี่นะครับผมใช่ถือว่าดีนะสำหรับตัวผู้เล่นของเบลเยียมนะครับผมก็ฟอร์มก็ดีนะครับเรามาดูกันที่โปรตุเกสเนี่ยไปอยู่ Group of Death นะครับฟอร์มก็เลยอาจจะไม่ได้ดีมากนะคุณผู้ชมก็คือแบบว่าชนะฮังการีนะผมนะไปแพ้เยอรมันแล้วก็มาเสมอฝรั่งเศสก็มี4แต้มเนาะนะครับแต่ว่าโปรตุเกสเนี่ยคุณผู้ชมเราดูตัวผู้เล่นน่ะก็ถือว่าดีเลยแหละนะครับใช่คือพอมาอยู่ Group of Death ก็เลยแบบว่าแบบมีแพ้อะไรแบบนี้แต่ว่าตัวผู้เล่นโปรตุเกสเนี่ยนะผมนะประตูก็เป็นรุยปาทริซิโอนะครับผมแบ็กซ้ายราฟาเอลเกเรโรแบ็กขวาเนลสันเซเมโดนะครับแล้วก็กองหลังเนี่ยเป็นรูเบนดีอาร์สพวกเปเป้ปอปามุกนะครับผมใช่ที่เรารู้จักกันนะผมเนาะก็ทางฝั่งแบ็คขวาเนี่ยคุณผู้ชมเอาจริงมีเจ้าคานเซโลแต่ว่าเขาติดโควิดนะครับใช่ไม่งั้นเดี๋ยวว่าจะ full team กว่านี้เนาะนะครับ กองกลางเนี่ยก็แบบนำทัพด้วยแบบพวกวิลเลียมคาวาโยนะครับผมดานิโลเปเรรานะครับแต่ว่านั้นล่าสุดที่เจอกับฝรั่งเศสเนี่ยเขาใช้เป็นชามูตินโยกับเรนโตซานเชสนะครับผมใช่เนาะเรนโตซานเชสนี่ผมชอบนะคุณผู้ชมเล่นดีมากเลยนะไม่รู้แบบเขาอาจจะแบบเป็นมิสเตอร์ยูโรก็ได้เก่งแต่กับยูโรอะไรแบบนี้นะครับคือเรนโตซานเชสเนี่ยแจ้งเกิดกับยูโร2016นี่แหละที่โปรตุเกสเป็นแชมป์นะครับยูโร2016 ก็เป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมเลยนะหลังจากนั้นก็หายไปเลยคุณผู้ชมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งได้แชมป์ลีกเอิงกับลิวนะครับผมใช่อันนี้ก็แบบว่าใน ยูโรเนี่ยก็ฟอร์มดีมาดูว่าปลายทางหลังจากจบยูโรเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเรนโตซานเชสนะครับแล้วก็แบบว่า มีอีกคุณผู้ชมเนี่ยจะแบบบรูโน่ เฟร์นันเดสขึ้นไปข้างบนบรูโน่ เฟร์นันเดสดิโกโชตาเบร์นาโดซิลวานะปาโกโรนัลโดนะครับประมาณนี้แต่ว่ายังมีเจ้าฟิลิกอยู่นะคุณผู้ชมใช่แล้วก็ล่าสุดอ่ะไอ้นัดที่เพิ่งเจอกับฝรั่งเศสอ่ะมันมีคนหนึ่งฟอร์มดีมากเลยผมชอบมากเลยคุณผู้ชมผมจำชื่อไม่ได้ครับคุณผู้ชมไอ้ เซอร์จิโอโรเวล่าอันนี้ไม่ใช่นะผมเพราะนั้นของปอร์โต้นะครับคือเขาอยู่สปอร์ติ้งลิสบอนนะคุณผู้ชมแล้วก็แบบว่าผมไปดูแบบว่าประวัติอะไรมาแล้วนะครับอยู่สปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็ พาได้แชมป์นะผมมีสถิติสกัดบอลสูงสุดในลีกนะครับใช่แต่ว่าผมชอบอ่ะคุณผู้ชมแล้วผมสนใจแบบว่าเพราะแมนยูต้องการตำแหน่งกลางรับพอดีเลยนะครับผมใช่ก็เป็นทางด้านของจูอาปาลินยานะครับผมใช่จาวปาลินยานั่นแหละประมาณนั้นนะคุณผู้ชมโปรตุเกสเขาจะมีชื่อแบบว่าชูอาเยอะนะครับผม J A O A สักอย่างนั่นแหละประมาณนั้นจูอาชูอาจาวนั่นแหละเราก็จะจาวไปครับผมนะก็ปารินยาฟอร์มดีฟอร์มดีคนนี้นะผมเพิ่งลงนัดแรกมั้งนะครับแต่ว่าผมชอบนะผมประทับใจเลยสำหรับปารินยานะครับผมก็ประมาณนี้แหละโปรตุเกสตัวผู้เล่นเอาจริงพอกันเลยนะผมคิดว่าผู้เล่นดีพอกันนะครับผมแต่ว่าฟอร์มเนี่ยเบลเยียมดีกว่านะครับแต่อย่างที่บอกไปว่าโปรตุเกสเนี่ยอยู่เป็น group of death นะครับส่วนเบลเยียมเนี่ย ในกลุ่มก็ไม่มีใครสู้เขาได้เลยเหมือนอิตาลีได้9แต้มเต็มเพราะว่าในกลุ่มไม่มีใครสู้ได้เลยเหมือนเนเธอร์แลนด์เหมือนกันนะครับใช่ก็คือในกลุ่มไม่มีใครสู้ได้เลยเนี่ยรัสเซียเนี่ย เดนมาร์กฟินแลนด์เนี่ยนะครับใช่ฉะนั้นก็เอาจริงดูผลงานในกลุ่มก็อาจจะแบบเทียบอะไรกันไม่ได้นะครับผมแต่ว่าการเล่นเบลเยียมจริงๆมันก็ดูแบบดูดีกว่าเบลเยียมเล่นดีนะครับผมใช่แล้วก็แบบว่าผมลืมพูดถึงเดบรอยนะครับ เบลเยียมมีเควินเดบรอยด้วยนะครับผมใช่ก็คือแบบว่าดูดีกว่าแหละคุณผู้ชมโปรตุเกสเนี่ยผมคิดว่าเกมรับยังต้องปรับปรุงนะครับหนึ่งแล้วก็สองก็คือแบบว่าเหมือนแบบว่ายังเล่นแบบว่าไม่ได้แบบว่าเนียนอะไรมากไอ้นัดเจอฝรั่งเศสอะดีขึ้นนะครับผมแต่ว่านัดแรกที่เจอกับฮังการีอะโอ้โหถึงจะชนะ 3-0 แต่ว่ากว่าจะชนะได้คือแบบว่าท้ายเกมเลยคุณผู้ชมกว่าแบบยิง3ท้ายเกมอะยิง3ลูกรวดเลยนะครับผมใช่แต่ว่ามีดีขึ้นแหละการเล่นก็ดีขึ้นแหละในนัดที่เจอกับฝรั่งเศสก็ถือว่าสูสีครับผมแต่ว่าเอาจริง น่าจะเลือกเบลเยียมนะแต่ว่าทุกครั้งที่ผมไปฟังโปรตุเกสผมเลือกโปรตุเกสผมโปรตุเกสเข้ารอบครับฟันธงนะครับผม โอเคไปกันต่อคู่ที่5ครับผมโครเอเชียเจอกับสเปนเนาะก็โครเอเชียเริ่มจากโครเอเชียก่อนนะผมโครเอเชียก็ มีอยู่กลุ่มเดียวอังกฤษนะผมก็แพ้อังกฤษนะเสมอเช็กแล้วก็ไปชนะสกอตแลนด์แล้วก็ถือว่าฟอร์มก็ใช้ได้อยู่นะผมใช่ก็คือแบบว่ามาเข้ารอบอันดับสุดท้ายนะครับผมสำหรับโครเอเชียเนาะตัวผู้เล่นโครเอเชียก็ นำทัพมาด้วยนั่นแหละผมพวกลูก้าโมดริชนะครับผมแล้วก็แบบว่ามีแบบว่า ใครอะ โมโบโซวิชเนี่ยโควาซิชเนี่ยนะครับผมแล้วก็มีอันเตเรบิชนะครับผมแล้วก็มีอีวานเปริซิชนะครับผมเนาะก็แบบว่าอะไรแบบอีซิซิทั้งนั้นเลยนะครับผมคุณผู้ชมเนาะ แล้วก็จะมีปาริซิตอะไรพวกนี้อีกนะครับผมก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์เยอะมากๆเลยคุณผู้ชมเนาะในทีมชาติโครเอเชียเนี่ยคุณผู้ชมผมว่าจบยูโรครั้งนี้ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายเลือดแหละนะครับผมแต่ว่าเอาแบบเลือดใหม่เข้ามาแล้วเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าแบบว่าโอ้โหแบบว่า ตัวผู้เล่นน่ะคือแก่กันหมดแล้วแต่ก็มีประสบการณ์นะครับผมแก่แต่เก่านั่นเองนะครับผมสำหรับโครเอเชียเนาะนะครับส่วนทางฝั่งของ สเปนนะครับสเปนเนี่ยโอ้โหเข้ารอบมาก็ถือว่าวุดหวิดเหมือนกันนะเสมอ2นัดแรกนัดสุดท้ายมาชนะสโลวาเกียไป 5-0 นะผมแล้วก็เข้ารอบมาได้นะครับผมสเปนก็ตัวผู้เล่นก็นั่นแหละคุณผู้ชมคืออาจจะไม่ได้ดูแบบว่าอะไรมากมายนะผมเนาะประตูเนี่ยเป็นอูไนซิมอนนะครับแต่ว่ามี KR นะมี KR แต่ใช้อูไนซิมอนนะครับแล้วก็แบบว่าแบ็กซ้ายเนี่ยก็เป็นจอร์ดิอัลบานะผมเนาะกองหลังเนี่ยก็จะแบบว่ามีลาป็อกมีเปาตอเรสอะไรประมาณนี้นะครับก็ขึ้นไปเนี่ยกองกลางเปดรีนะครับผมมีโรดรีมีบุสเกตมีโกเก้นะครับแล้วก็มีเฟรันตอเรสเนี่ยขึ้นไปนะผมมีดานิโอโมมีโมราต้านะผมแล้วก็จะมีพวกเคราร์ดโมเรโนนะครับใช่ไอกองหลังก็จะมีอัสปิลิกาตาด้วยนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้คุณผู้ชมเตโก้คันทาร่าเนี่ยกองกลางนะครับผมใช่เอกาเซียก็เป็นกองหลังก็คือผมคิดว่า พวก ตัวผู้เล่นเนี่ยดีนะสเปนคือเป็นทีมใหญ่อยู่แล้วแต่ตำแหน่งที่ไม่ดีเนี่ยคือกองหน้านะคุณผู้ชมโมราต้าผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่เก่งแต่ว่าดูฟอร์มเนี่ยคุณผู้ชมใช่ไหมยิงจุดโทษพลาดด้วยนะเจอกับสโลวาเกียคุณผู้ชมเนาะโมราต้าแล้วก็ไม่คมนะครับใช่โมราต้ายิงโล่งๆออกอะไรประมาณเนี้ยคุณผู้ชมผมคิดว่าสเปนเนี่ยดูไม่มีทีเด็ดใช้คำว่าเนี่ยดูไม่มีทีเด็ดนะครับ ผมขอฟันธงว่าสเปนเข้ารอบแล้วกันนะผมเพราะว่าผมคิดว่ายังไงสเปนก็เป็นสเปนอ่ะคุณผู้ชมถึงจะแบบว่ากองหน้าไม่คมอะไรแต่ว่าผมว่าน่าจะช่วยกันยิงแล้วก็เข้ารอบได้นะครับผมแล้วก็โครเอเชียแก่แล้วครับผมผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละเนาะ ต่อไปฝรั่งเศสเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมฝรั่งเศสเข้ารอบมาด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับผมฝรั่งเศสก็เป็นเต็งหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมเราไม่ต้องพูดอะไรมากนะคุณผู้ชมตัวผู้เล่นก็โอ้โหนะครับผมมาแบบว่าอัดแน่นด้วยซูเปอร์สตาร์นะครับผมก็ ตัวผู้เล่นเนี่ยผมอูโกโยริสนะครับผมประตูลารานคิมเพมเบ้นะครับผม เนาะแล้วก็จะแบบว่ามีป็อกบากองเต้เนี่ยนะคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดเลยนะครับแล้วก็แบบมีองตวนกริสมันคาริมบิสมาเอ็มบัปเป้ประมาณนี้นะครับผมฝรั่งเศสเนาะแล้วก็ตัวสำรองเนี่ยเป็นตัวสำรองที่แบบว่า ดีมากๆเลยนะเป็นทีมที่ตัวสำรองดีมากๆเลยผมเอเวชิรูนะครับผมมีแบบโตริโซนะครับมีคิงสลีโกมองนะครับผมนะมีเอวิซามเบนเยแดนะครับผมใช่นะครับผมแล้วก็แบบว่ามีเยอะคุณผู้ชมมีเยอะมากๆเลยนะมีชูคนเด้ด้วยเนาะคุณผู้ชมแต่ว่าอุสมานเดเบเล่เจ็บนะครับผมแล้วก็ถอนตัวไปแล้วเนาะนะครับสำหรับทีมชาติฝรั่งเศสก็เป็นเต็งหนึ่งและไม่ต้องพูดอะไรมากนะผมสำหรับฝรั่งเศสเรามาดูที่สวิตเซอร์แลนด์ดีกว่านะครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ในกลุ่มเนี่ยก็คือมีแพ้อิตาลีนะครับผมแล้วก็ชนะตุรกีนะครับผมแล้วก็เสมอกับเวลเนาะก็ตัวผู้เล่นเนี่ยของสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมตัวผู้เล่นก็ถือว่า มีทีเด็ดที่พวกชาคิรีนะครับเชดานชาคิรีแล้วก็มีบริวเอมโบโรนะครับผมใช่แล้วก็มีกานิชาก้านะครับผมผมทำสีผมใหม่นะครับผมมียานซอมเมอร์นะครับผมเป็นประตูเนาะก็ถือว่า มีทีเด็ดอยู่มีทีเด็ดที่ชาก้ามีทีเด็ดที่ชาคิรีแล้วก็เป็นเอมโบโรมียานซอมเมอร์แบบ มันมีทีเด็ดอยู่ในทุกตำแหน่งนะครับผมสำหรับสวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์นะครับใช่ก็ถือว่า ดีอยู่แหละสวิตเซอร์แลนด์นะผมแต่ว่าถ้าเรามาเทียบกับทางด้านของฝรั่งเศสแน่นอนว่าก็ต้องฝรั่งเศสนะครับผมฝรั่งเศสเข้ารอบครับผมไปกันต่อที่อังกฤษนะครับผมอังกฤษเจอกับเยอรมัน คู่นี้ก็เป็นบิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งนะครับผมอังกฤษเริ่มที่อังกฤษกันก่อนนะครับผมอังกฤษเนี่ยก็เข้ารอบมา7แต้มนะครับ7แต้มแล้วก็ไม่เสียประตูเลยนะครับผมแต่ว่ายิงได้แค่2เนาะนะครับคนก็อาจจะแบบมีวิพากษ์วิจารณ์บ้างแต่สำหรับผมผมคิดว่าเซาเกตเขาก็ทำดีนะคือแบบว่าก็เข้าแบบ7แต้มไม่เสียประตูเลยมันดีนะคุณผู้ชมนะครับผมใช่แต่ว่าจะไปโดนด่านะเจอสกอตแลนด์เยอะว่าเปลี่ยนตัวไม่ดีแล้วก็ด้วยความที่ผู้เล่นอังกฤษมันเยอะคุณผู้ชมมันเยอะจนปวดหัวอ่ะมันเป็นการปวดหัวที่ดีนะครับแต่ว่ามันแบบปวดหัวแล้วโดนแฟนบอลกดดันอ่ะแจ็คกี้ลิดเนี่ยพอมาลงนัดสุดท้ายเลยเนี่ยคือแบบว่าก็จะว่าแบบว่าอยากคนแฟนบอลอยากให้แจ็คกี้ลิดลงแล้วแฟนบอลไม่อยากให้สเตอร์ลิงลงเลยแบบเนี้ยคุณผู้ชมก็จะว่า เพราะนักเตะมันเยอะนะครับใช่น้องซานโชแบบเนี้ยไม่ได้ลงอะไรแบบเนี้ยนะครับผมใช่ก็อาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์บ้างแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยคุณผู้ชม อังกฤษก็ถือว่าเล่นอาจจะไม่ได้แบบว่าดีถ้าแบบเทียบกับพวกแบบว่าอิตาลีอะไรแบบเนี้ยมันดูแบบเล่นเนียนกว่าอะไรแบบเนี้ยแต่ผมว่าพอแบบเขาเก็บผลการแข่งขันได้ผมแน่นอนว่าเกมรับเนี่ยดีมากๆอิตาลีเอ้ยไม่ใช่อิตาลีอังกฤษเนี่ยเกมรับดีนะครับผมใช่แล้วก็แบบเก็บผลการแข่งขันได้เนาะเวลาแบบว่านำอะไรแบบเนี้ยนะครับใช่ซึ่งทีมแบบเนี้ยเป็นแชมป์ได้ครับจริงๆครับผมแบบว่าการเล่นแบบว่าแบบเนี้ยท่านผู้ชมแบบเน้นผลการแข่งขันนะเป็นแชมป์ได้นะครับผมก็ต้องดูกันต่อไปนะอิตาลีเอ้ยอังกฤษทำไมผมชอบเรียกอังกฤษว่าอิตาลีอ่ะคุณผู้ชมผมงงมากเลยเนาะก็นั่นแหละครับก็ผมคิดว่าใช้ได้นะอังกฤษนะครับผมแต่ว่าพอมาเจอกับเยอรมันนะครับเยอรมันเนี่ยระบบดีอยู่แล้วนะครับผมเยอรมันตัวผู้เล่นอาจจะเอ้ยผมลืมพูดถึงตัวผู้เล่นอังกฤษเลยคุณผู้ชม <laughs> ดูพูดถึงตัวผู้เล่นอังกฤษก่อนครับผมอังกฤษก็นำทัพมาโดยนี่แหละผมอย่างที่ทุกคนรู้ครับผมก็มีพวกแบบว่า ประตูก็พิกฟอร์ดนะผมมีแบบว่าไคลวอลเกอร์จอห์นสโตนนะผมตอนนี้แฮร์รี่มักวายหายเจ็บแล้วเนาะแบ็กซ้ายก็แบบมีทั้งแบบว่าลูคชอมีทั้งเบนชิเวลแบ็กขวานี่ก็แบบว่าวอลเกอร์ทิปเปียริสเจมส์นะแล้วก็ กองกลางมีดีแคนไซส์มีคามินฟิลิปนะครับผม playmaker มีเมสันเมาส์นะครับผมมีแจ็คกี้ลิดนะผมมีข้างบนก็แบบมีพวกสเตอร์ลิงฟิลโฟเดนนะผมมาคาแรดฟอร์ดเจดอนซานโชแฮร์รี่เคนคาเวิร์ดเลวินเนี่ยโอ้โหแน่นมากนะคุณผู้ชมสำหรับอังกฤษเนาะแต่ว่านี่แหละสิ่งที่ผมปรับปรุงก็คือเกมรุกนะครับผมพอมาเจอกับเยอรมันเนี่ยดีที่ระบบนะครับแต่ตัวผู้เล่นก็ไม่ขี้เหร่เลยนะตัวผู้เล่นก็ดีเหมือนกันเนาะแต่ว่าระบบต้องสิ่งที่เขาเด่นคือเรื่องของระบบนะสำหรับเยอรมันเนาะก็เยอรมันเนี่ยคุณผู้ชม นำทัพมาก็แบบมีมาเนลนอยเออร์นะครับผมเป็นประตูแล้วก็มีรูดิเกอร์มัสฮุมเมลวินเตอร์นะครับผมขึ้นไปมีกุนดูกันพวกโทนี่โคสนะครับโอ้โหแบ็กซ้ายนี่แบบโกเซ่นนี่ดีมากเลยคิมมิดเนี่ยนะครับวิงแบ็กเนาะแล้วก็มีโทมัสมุลเลอร์ไคฮาเวตแล้วก็ แซดกานาบรีนะผมแล้วแต่จะเรียกนะบางคนก็เรียกนาบรีบางคนก็เรียกกานาบรีแต่ว่าถ้าผมดูที่ผมไปดูคนเยอรมันพูดอ่ะเขาจะเรียกว่าจีนาบรีจีนาบรีเขาจะเรียกแบบนี้นะผมแต่ว่าก็เรียกกานาบรีแล้วกันคนไทยนะผมเราไม่ต้องแบบไปเป๊ะอะไรมากมายหรอกเอาจริงนะครับเนาะก็ประมาณนี้คุณผู้ชมไหนหน้าเป้ายังมีติโมไวเนอร์อีกนะคุณผู้ชมแล้วก็แบบว่าเลรอยซาเน่อะไรแบบเนี้ยนะครับใช่เอมิเรชาลนั่นก็คือแบบว่านักเตะดีๆเยอะนะครับแต่ว่าจริงเด่นที่ระบบเอาเป็นว่าผมคิดว่าเยอรมันเนี่ยระบบดีกว่าอังกฤษนะครับ ใช่แต่ว่าตัวผู้เล่นเนี่ยก็อังกฤษดีกว่าเล็กน้อยนะครับเนาะแต่ว่าแบบเยอรมันอ่ะคุณผู้ชมคืออย่างที่ผมบอกไปว่าอังกฤษอ่ะเล่นแบบว่าเก็บผลการแข่งขันใช่ไหมในกลุ่มอังกฤษอ่ะคือด้วยความที่แบบว่าไม่ได้มีทีมที่แบบว่าใหญ่อะไรมีโครเอเชียแต่โครเอเชียก็อาจจะสู้อังกฤษไม่ได้แหละนะดูแบบว่าความที่โครเอเชียเขาแก่กันหลายคนแล้วใช่ไหมก็เลยแบบว่าอังกฤษก็เลยแบบว่าเก็บผลการแข่งขันได้แต่พอมาเจอกับเยอรมันอ่ะคุณผู้ชม เยอรมันเนี่ย ฟอร์มที่อาจจะเจอฮังการีอาจจะไม่ดีคุณผู้ชมคือแบบว่าเขาแพ้ฝรั่งเศสเข้าใจได้นะครับผมแต่ว่าชนะโปรตุเกสอันนี้ก็ดีแต่ว่าแบบมาเสมอฮังการีเนี่ยฟอร์มอาจจะแบบว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นเรื่องอังกฤษแล้วกันเรื่องอังกฤษแล้วกันนะคุณผู้ชมคือแบบด้วยความที่แบบเป็นนัดเดียวอ่ะผมก็คิดว่าอังกฤษอาจจะเก็บผลการแข่งขันได้แหละนะครับผมแต่ว่ามันแน่นอนนั้นเนี่ยผมพูดเลยมันที่สุดในรอบ16ทีมแล้วนะครับผมมันกว่าเบลเยียมเจอโปรตุเกสอีกนะคุณผู้ชมก็อังกฤษเจอเยอรมันนะผมก็แบบผมเลือกอังกฤษก่อนแล้วกันเรื่องอังกฤษนะครับใช่เนาะแล้วก็นัดสุดท้ายผมสวีเดนเจอกับยูเครนนะครับสวีเดนเนี่ยก็เอาจริงตัวผู้เล่นเขาผมคิดว่าไม่ได้แบบว่าอะไรขนาดนั้นนะคุณผู้ชมสำหรับสวีเดนเนี่ยนะครับผมก็สวีเดนด้วยความที่สลาตันเจ็บตอนแรกสลาตันจะติดอยู่แล้วนะผมแต่ว่าสลาตันเจ็บนะครับผมมันก็จะมีทีเด็ดอยู่ที่กองหลังมีลีเดนเลิฟนะครับแล้วก็ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีเอมิลฟอสเบิร์กเฮนริกลาสันนะครับผมแล้วก็มีอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับผมมี มาคัสเบิร์กประมาณนั้นแหละคุณผู้ชม เนาะแต่ว่ามันก็ยังมีแบบว่าใครอีกอะคูลูเซฟกี้เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดอีกคนหนึ่งครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะสวีเดนใช้ได้นะผมฟอร์มไอ้รอบเป็นกลุ่มก็ถือว่าชนะถึง2เลยนะแล้วก็เสมอ1สวีเดนเป็นแชมป์กลุ่มนะทำไมเล่นไปนะสวีเดนเนี่ยนะครับเนาะเจอกับยูเครนที่ก็ทีเด็ดเนี่ยยูเครนให้นึกถึงทีมชาติออสเตรียเลยนะครับผมเนาะนักเตะที่ดังที่สุดของเขาคือแบ็กซ้ายนะครับผมอย่างอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับผมออสเตรียก็เป็นเดวิดอาราบาใช่ไหมนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่า ใช้แบบว่าอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเนี่ยเป็นกองกลางนะไม่เหมือนออสเตรียที่แบบว่าใช้เป็นแบบว่ากองหลังนะผมใช้อเล็กซานเดอร์ซินเชนโกอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกชินเซนเชนโกใช่ป่ะอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับผมนะครับผมโอ้โหเรียกยากนะครับจริงไม่ได้ยากหรอกผมแต่ผมลิ้นพันนะครับคุณผู้ชมก็คือเรื่องยากนะจริงเรื่องยากนะคุณผู้ชมยูเครนผมคิดว่าน่าจะสู้สวีเดนได้อยู่แต่ผมก็เลือกสวีเดนนะผมสวีเดนเข้ารอบครับผมฟันธงครับผมประมาณนี้ เนาะสำหรับว่าคลิปนี้นะครับผมก็เป็นอันนี้ผมจะทวนนะว่าใครเข้ารอบบ้างนะผม8ทีมเนาะก็จะมีอันนี้คือตามการคาดการณ์ของผมนะผมที่ผมฟันธงเนาะคุณผู้ชมแม่นๆยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะหลังจบทุกคู่เลยนะครับผมก็ทีมที่จะเข้ารอบนะผมก็จะมี เดนมาร์กอิตาลีเนเธอร์แลนด์โปรตุเกส สเปน ฝรั่งเศสอังกฤษ สวีเดนนะครับผม8ทีมเนาะนะครับก็ค่อยมาดูกันว่าผมเนี่ยจะแม่นแค่ไหน นะครับผมคุณผู้ชมต้องรอดูนะผมแม่นจริงๆนะครับผมก็ประมาณนี้แหละครับผมแต่ผมไม่แม่นใจคู่อังกฤษเลยคุณผู้ชมคือแวบแรกอ่ะคือความคิดที่ผมวิเคราะห์ตอนแรกมันคือเยอรมันแต่แบบพอคิดไปคิดมาว่าอังกฤษอ่ะมันเก็บผลการแข่งขันได้แล้วคือมันนัดเดียวเป็นบอลนัดเดียวอ่ะก็คิดว่าน่าจะแบบว่าได้หรือเปล่าผมไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมแต่ว่าผมคิดว่าอังกฤษแล้วกันนั่นแหละตามนั่นแหละตามที่ผมบอกไปผมประมาณนี้คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ไปจากผมเต็มต่อไปแล้วกันนะผมวันนี้คลิปยาวมากเลยคุณผู้ชมก็ขอไว้แล้วกันนะผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ